โดนหมัดขวาก็ไม่ที่หน้าโอ้ยเตะเข้าไปกรรมการโอ้ยนับเข้ามานับกลับคืนมาแล้วครับมา เอาละครับวุ่นวายไปหมดครับเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน สูสีกันมากเบียดเสียดโอ้ยโดนแข้งขวาแข้งขวาอีกทีโอ้ยโดนหมัดขวา เป็นไงอยู่ไม่อยู่โอ้ยโดนเข่าขวา กระแทกเข้าไปเป็นไงเป็นไงเอาละครับโอ้ย เอา ได้หายใจ ปากเขียวตาเขียวโอ้ยปากเขียวเหมือนพระอินทร์เอาละครับโอ้ยหายใจทางปากไม่ไหวแล้วครับเอา เป็นยังไงโอ้ยโดนหมัดขวาอีกทีหนึ่งโอ้ยหมัดซ้ายแข้งขวาโอ้ยโดนฮุกซ้ายกลับขึ้นมา โต้กันไปโต้กันมาเอาแล้วครับโอ้ยโดนเมาไปเมามาแม่ เหมือนกับเมาเหล้าครับโอ้ยโดนไปโอ้ยโดนแข้งขวาเอาแล้วครับโอ้ยโดนหมัดซ้ายโต้กันไปโต้กันมายืน ออกอาวุธด้วยกันไม่ต่างฝ่ายต่างไม่หนีครับโอ้ยวงในโดนเข่า ซ้ายโอ้ยโดนศอกกลับเข้าไปทีหนึ่ง เอาแล้วครับประธานเห็นว่ายังชกได้ครับโอ้ยโดนเข้าวงในเอาไปไงเป็นไง ลงไม่ลงลงไม่ลงโอ้ยยังยืนหยัดอยู่ได้ โอ้ยเหนียวแน่น ถือว่าการฟิตซ้อมสมบูรณ์แข็งแรงยังเหนียวแน่นอยู่โอ้ยโดนแล้วไม่ยุบโดนแล้วไม่ย่นเอาละครับโอ้ยแข้งขวา เป็นไงโอ้ย โดนเข่าขวาโอ้ยปัดซ้าย โอ้ย ไม่หยุดครับแม่ เสียงเชียร์เสียงฮาเรียกเสียงแฟนมวยรอบสนามเอาละครับ โอ้ย อยู่ไม่อยู่โอ้ยโดนศอกกลับเข้าไปทีหนึ่งโอ้ยกรรมการเห็นว่าไม่ไหวครับโอ้ย เอาคู่ต่อไปจิ้งหรีดทองแดง วิชาน้อยน้ำเงิน กรรมการฟันมือชก ยกที่สาม เอาละครับแม่ต่างฝ่ายต่างไม่หนี ต่างฝ่ายต่างเต้น แลกหมัด ออกอาวุธ หมัดเท้าเข่าศอก อืม เอาละครับต้องกินน้ำเลยลงกันเยอะโอ้ยโดนเข้าไปเป็นยังไงอย่าหยุดครับแม่ เอาละครับทั้งคู่ไม่หนีครับบวกกันครับ ความช้ำที่ไม่ได้เชิญของรังสีเสรีชัยถูกเชิญให้กับนักมวยทั้งคู่ครับ อย่าหยุดนะครับออกเข้าไปโอ้ย โดนเข้าไป ใน ไม่หนี สงครามเพลงเข่าเกิดขึ้นต่างฝ่ายต่างตีล็อกรัดเวียงหักโอ้ยเหลี่ยมล้มลงไป เอายังไง อยู่ได้ไม่ได้โอ้ยแข้งขวา โดนแล้วไปเป็นยังไงครับ เกี่ยวเกี่ยวต้องล็อกมา หมุนหาเหลี่ยมหาจังหวะ โอ้ยมีทีบหน้าเป็นใบเบิกทาง เอาละครับ โอ้ยแข้งขวาดึงหลบ เวียงมาโดนแข้งขวาโต้กลับคืนทีหนึ่ง กรรมการบนเวทีเร่งนักมวยให้ออกอาวุธกันเยอะๆ จะมาเต้นตีตาตาตีนี่แฟนมวยไม่ชอบแน่นอนครับ ยังไงก็ต้องออกอาวุธเอาแล้วครับโอ้ยเห็นเลือดแล้วโอ้ยเอาแล้วครับเห็นเลือดแล้วเป็นไงครับแม่ ซัดกันมัน โอ้ยผู้ชมสนามโอ้ยเลือดออก เอาแล้วครับแม่โดนเข้าไป โดนศอกเข้าไปที่ดังเมื่อกี้นี้เลือดออกไปแล้วหนึ่งที เอาแล้วครับ โอ้ยโดน โลกเข้าไปโอ้ยโดนก้านคอเข้าไปเป็นไง กรรมการนับ โอ้ย ดูนะครับโอ้ยโอ้ย โอ้ยกรรมการบอกว่าเป็นไงครับแม่เลือดออกเยอะก็ไม่ไหวก็ ยุติได้นะ โอ้ยโดนเข่าขวากระทุ้งเข้าไปกระทุ้งโอ้ยโดนเข้าไปโอ้ยจุกเข้าไปกรรมการบอกว่าป้าลุกเร็ว ไม่นับครับโอ้ยโดนเข้าขวา เอาละครับบวกกันแล้ว ใครดีใครอยู่ทิ้งไพ่ใบสุดท้ายหลังจากโดนนับเสียไปสองแต้มแล้วทางด้านมุมแดง จะต้องทำคะแนนคืนให้ได้ เอาเอายังไง โดนไม่โดน วืดไม่วืดโอ้ยซ้าย ขยับ วงในล็อกลัดตี โอ้ยโดนเข่าขวาเข้าไปทีหนึ่งเป็นไงทำได้เหี่ยวไหมทำได้ยุบไหมโดนแล้วมีอาการไหมโอ้ย เอาละครับกรรมการเร่งเห็นทั้งคู่ออกอาวุธเยอะ ไม่เต้นไม่หนีกันนะครับ บวกกันแล้ว โอ้ยโดนแข้งขวาขึ้นไปทีหนึ่งล็อกลัดเกี่ยว แผลแตกไม่เป็นอุปสรรคครับ โดนไปหนึ่งที แต่โดนนับนี่เสียไปสองแต้ม อยู่ในช่วงปลายยกแล้ว โอ้ย โดนแล้วเป็นไงโอ้ยลงเข้าไป เป็นไงครับโอ้ยโดนเข้าไป วงในเอาเป็นอุปสรรคไหม เร็ว คนเปเตรียมพร้อม แพทย์สนามมารอยืนที่มุมเอาแล้วครับโอ้ยหล่นไม่หล่นคู่นี้อยากกระพริบตาหล่นไม่หล่น แฟนมวย ช่วยเป็นกำลังใจกันนักมวยด้วย เอาแล้วครับ โอ้ยโดนแข้งขวาไปอีกทีหนึ่ง แต่หน้ามุมแดงเสียไปสองแต้มจะคืนยังไง ออกอาวุธโอ้ยโดนแข้งขวา โต้คืนด้วยแข้งขวา เอาละครับ ดูว่า จะ เกมจะจบลงอย่างไรเอาละครับโอ้โดนโอ้ยโดนเข้าไปโอ้ กรรมการโอ้ยเห็นว่าโอ้ยจับกระเป๋าครับโอ้ไม่ไหวครับโอ้เป็นฝ่าย แพ้น็อกครับทางด้านมุมแดงครับ จิ้งหรีดทองเป็นฝ่าย